ตอนนี้เราอยู่ที่แถวแถวหน้าวัดพระพุทธบาทนะคะ เรามาร้านชื่อร้านปุ้มปุ้ยค่ะ นี่เขาเคลมว่าเป็นอีสานไชนีส นี่อันนี้นะคะเขามีกุ้ยช่ายด้วยนะคะ คุณป้าทำสดๆเลย แล้วก็นี่เราซื้อหมี่กรอบด้วย คุณป้านั่งรอ นี่นะคะมาแล้วนะคะ ขนมผักกาดนะคะ แล้วก็ที่ร้านจะมีน้ำจิ้มแบบนี้ให้นะคะ
ก็อร่อย
อร่อยใช่ไหม มันไม่เหมือนตอนเด็กๆที่แม่กินนี่
ไม่ไม่
หอมกลิ่นขี้กระทะด้วยดูสิเห็นไหม
ไม่มันไม่เหมือนที่ที่ไปซื้อที่
มาแล้วค่ะ ตับหวานค่ะ แล้วก็ปลาช่อน ผัดใบขึ้นช่ายค่ะ ครบค่ะ